อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งคลิปนะครับ อ่ามาพบกับช่อง LAWYER STUDIO อีกหนึ่ง อี พี อี พี นี้ก็จะมาพูดถึงอ่าคำพิพากษาฎีกา อาจจะเก่าหน่อยเนาะ ทีนี้ฎีกาปี หกสอง เล่มหนึ่ง ซึ่งผมเปิดไปเนี่ยมา ในคดีนี้เป็นคดีเกี่ยวกับเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน อ่าซึ่งพนักงานอัยการจังหวัดปทุมธานีฟ้องตัวจำเลยเนาะ อ่าข้อหา ฆ่าผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย เจตนาฆ่าเนาะแล้วก็มันจะมี ผู้เสียหายเนี่ยก็คือซึ่งเป็นภรรยา จดทะเบียนสมรสเนาะ แล้วก็มีบุตรด้วยกันสามคนเนี่ยมายื่นคำร้องตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง สี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมายความว่า ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง เนี่ยให้สิทธิ์ตัวผู้เสียหายเนี่ยสามารถยื่นคำร้องขอให้ตัวจำเลยเนี่ยนะชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ได้ นะ ซึ่งในคดีเนี่ยมันมีประเด็นในเรื่องของซึ่งศาลฎีกาศาลชั้นต้นเนี่ย ศาลอุทธรณ์ วินิจฉัยว่าตัวผู้ตายเนี่ยมีส่วนร่วมในการกระทำผิด นะพอมีส่วนร่วมในการผิดเนี่ย จึง จึงพิพากษา ให้ยกคำร้อง ในส่วนของ ค่าสินไหมทดแทนให้กับตัว ตัวภรรยาเนาะ ซึ่งตัวผู้ร้องเนี่ยหรือตัวภรรยาเนี่ย ก็ฎีกาขออนุญาตฎีกานะในคดีส่วนแพ่งปัจจุบันเนี่ย ต้องขออนุญาตฎีกานะครับ ต้องขออนุญาตฎีกาซึ่งคดีขึ้นมาสู่ศาลฎีกาเนี่ยซึ่งศาลฎีกาก็ได้วินิจฉัยว่า บทบัญญัติประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง เนี่ย เป็นบทบัญญัติที่มีเจตนารมณ์ที่จะช่วยผู้ที่ได้รับความเสียหายในทางแพ่ง ให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วในการให้ได้ให้ได้ให้ได้รับชดใช้ค่าสินไหมทดแทน และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีแพ่ง เป็นอีกคดีหนึ่ง นะ อ่าและให้เสร็จสิ้นไปในคราวเดียวกัน โดยให้ผู้เสียหายได้รับความเสีย ผู้ที่ได้รับความเสียหายยื่นคำร้องเข้ามาในคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์นะ อ่าในส่วนในข้อเท็จจริงเนี่ย อ่า การที่ผู้ตายถูกอาวุธปืนถึงแก่ความตายเนี่ยนะเป็นความเสียหายที่ผู้ตายได้รับอันตรายแก่กายถึงแก่ชีวิตอันเนื่องมาจากการความผิดของจำเลยนะส่วนผู้ร้องซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายจึงถือว่าเป็นผู้ เสียหายมีสิทธิ์ยื่นคำร้อง ต่อศาล ที่พิจารณาคดีส่วนอาญาตามบทบัญญัติของกฎหมายดังกล่าวนะอ่า แม้จะได้ความว่าผู้ตายนะแม้จะได้ความว่าผู้ตายมีส่วนก่อ สมัครใจต่อสู้กับตัวจำเลยก็ตาม ก็เป็นข้อเท็จจริงที่จะนำไปประกอบดุลพินิจในการกำหนดค่าสินไหมทดแทนเท่านั้นนะไม่ทำให้สิทธิ์ของผู้ร้องเนี่ย ที่จะขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนหมดไป นะ เมื่อผู้ตายถูกจำเลยยิงถึงแก่ความตายจึงเป็นการกระทำโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้เป็นเหตุให้ผู้ร้องและบุตรผู้ตายเนี่ยต้องขาดไร้อุปการะ ส่วนภรรยาซึ่งเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายและเป็นญาติของผู้ตายจึงมีสิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทนนะ ค่าสินไหมทดแทนมีอะไรบ้างหนึ่งค่าปลงศพกรณีที่ไปทำศพนะมีค่าปลงศพสองค่าขาดไร้อุปการะจาก จำเลย ได้ นะ อ่า แล้วก็มีในส่วนของบุตรด้วยบุตรนะบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยนะอ่า ซึ่งในส่วนของค่าขาดไร้อุปการะของบุตรทั้งสี่แม้ผู้ร้องจะยื่นคำร้องขอให้จำเลยชดใช้ รับผิดค่าขาดไร้โดยค่าขาดไร้อุปการะโดยไม่ได้ระบุว่าผู้ร้องยื่นคำร้องมาในฐานะผู้แทนของผู้ของผู้เยาว์ก็ตาม แต่ในเมื่อปรากฏข้อเท็จจริงในสำนวนนะ อ่าว่ามีว่าตัวผู้ตายมีบุตร ผู้เยาว์ด้วยกันสี่คนจึงพอถือได้ว่าผู้ร้องยื่นคำร้องขอค่าขอ ค่าขาดไร้อุปการะในฐานะผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้ของบุตรผู้ตายทั้งสี่คนแล้วอ่า ผู้ร้องจึงมีสิทธิ์เรียกค่าขาดไร้อุปการะในส่วนของผู้ตายทั้งสี่จากจำเลยได้ อ่านะ พิเคราะห์เหตุการณ์แห่งคดีที่ผู้ตายมีส่วนก่อความผิดแก่จำเลยแล้วเห็นว่าผู้ตายมีส่วนก่อ ให้ผู้เสียหาย มากกว่าจำเลยนะ ที่ศาลชั้นต้นกำหนดค่าสินไหมทดแทนมานั้น ศาลฎีกา อ่า เห็นว่าเหมาะสมแล้วนะซึ่งศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษามา อ่าเฉพาะในคดีส่วนแพ่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน อืม เป็นเงิน สี่แสนห้าหมื่น บาท อ่าพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า นับแต่วันทำละเมิดนะ ซึ่งอ่า ผมก็เลย เอาฎีกาเนี่ยมาหยิบยกประเด็นอ่าในส่วนของมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ไม่จำเป็นนะว่าคดีที่จะต้องถูกทำร้ายร่างกายอาจจะเป็นคดีขับรถ ชน นะขับรถชน อ่าแล้วก็คดี ยักยอกฉ้อโกงในส่วนที่พนักงานอัยการเรียกคืนหรือใช้ราคาให้ไปแล้วเนี่ย ก็ ก็มีสิทธิ์เรียกดอกเบี้ยได้ถ้าเราเห็นว่า ดอกเบี้ยเนี่ย ตัวเราถูกประทุษร้ายไปค่อนข้างนานหรือเยอะนะ แต่โดยส่วนใหญ่มาตรา สิบสี่ทับหนึ่ง เนี่ย ที่บัญญัติขึ้นมาใหม่เนี่ย เพื่อให้ ตัวผู้เสียหายหรือทายาทยื่นเข้ามาในคดี สี่สี่ทับหนึ่ง เนี่ย เพื่อให้มันรวดเร็วพิจารณาคดีหนึ่งเพื่อไม่ต้องไปฟ้องเป็นคดีแพ่งใหม่ที่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลร้อยละสอง ค่าจำนวนทุนทรัพย์มันเยอะ ถ้ายื่นเข้ามาในคดีอาญาเนี่ยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลเลยไม่ต้องวางค่าธรรมเนียมศาลเลยเนาะสองศาลก็จะวินิจฉัยไปในคราวเดียวกันเพราะว่าถ้าในคดีอาญายุติ เนาะการพิพากษาคดีส่วนแพ่งต้องถือข้อเท็จจริงในคดีส่วนอาญาเป็นหลัก อยู่แล้วนะ ประเด็นมันก็ก็จะรวดเร็วกระชับขึ้นง่ายขึ้นเนาะ อันนี้ผม ก็เอาเลขฎีกามาเลขฎีกาที่ สองหกสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โอ้เลขสวยเลย สองหกสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ ก็คิดว่าฎีกานี้น่าจะเป็นประโยชน์ กับกับ เอฟ ซี นะครับ ในส่วนคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากติดตามฝากกดไลค์ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปหน้านะครับ ตอนนี้สมาชิกผมเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนะผู้ติดตามเป็นสองร้อยแปดสิบท่านแล้วอ่า ขยับค่อยๆขยับไปค่อยๆขยับไปเพราะผมเพิ่งจะมาทำ ในสไตล์ LAWYER Studio เนี่ย น่าจะไม่กี่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเอาเคสเกี่ยวกับคดีที่มันเกิดขึ้นจริงมาพูด มาเฝ้ามาเล่าให้ฟังนะเพื่อจะเป็นประโยชน์ กับสมาชิกทุกๆท่านส่วนในคลิปนี้ สวัสดีครับ